สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันประจำวันที่ 10 มิถุนายน กับดิฉันจารุวรรณสุทธิธนกุล คุณผู้ชมคะกรมอุตุไต้หวันรายงานว่าวันนี้อุณหภูมิสูงสุดในแต่ละพื้นที่จะอยู่ระหว่าง 32-36 องศาเซลเซียส โดยในช่วงเที่ยงถึงบ่ายค่ารังสี UV จะแตะระดับสูงเกินปกติถึงอันตราย ขณะเดียวกันพายุดีเปรสชันที่ก่อตัวในทะเลจีนใต้เมื่อช่วงเช้าวันนี้ก็มีแนวโน้มจะพัฒนาเป็นพายุไต้ฝุ่นในอีก 1-2 วันข้างหน้ากรมอุตุนิยมวิทยาไต้หวันรายงานว่าพายุดีเปรสชันเขตร้อนจะไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อไต้หวัน คาดจะเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือมุ่งสู่เกาะไหหลำแทน ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อฮ่องกงและมาเก๊า อย่างไรก็ตามในช่วงที่พายุเคลื่อนตัวจะส่งผลต่อสภาพอากาศของไต้หวันโดยตั้งแต่วันพฤหัสบดีถึงวันเสาร์จะเริ่มมีฝนตกอย่างต่อเนื่องจากภาคใต้ไปยังภาคเหนือ คาดผลกระทบจากแนวความกดอากาศต่ำจะค่อยๆลดลงในวันจันทร์หน้า โดยสภาพอากาศจะเปลี่ยนแปลงไปตามอิทธิพลของลมตะวันตกเฉียงใต้ ไปดูคดีโกงแชร์ที่เมืองแจอี้กันค่ะ ผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ชาวเวียดนามแซ่เจิง ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งสมาคมแลกเปลี่ยนความช่วยเหลือที่ดำเนินการมานานกว่า 10 ปีหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ผู้เสียหายทั้งชาวไต้หวันและผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่เกือบ100 คนทยอยเข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ คาดมูลค่าความเสียหายในครั้งนี้อาจสูงถึง 50 ล้านเหรียญไต้หวัน
หาตัวท้าวแชร์ไม่เจอประชาชนจึงบุกไปที่บ้าน ประตูใหญ่ล็อกไฟข้างในยังเปิดอยู่แต่ไม่มีเสียงตอบรับ
打有一些那个给我们那个姐妹认识，后来我还知道他就跑掉。
ทำร้านเสริมสวยหาเงินด้วยความยากลำบากทุกวันจึงร่วมวงแชร์หวังออมเงินกินดอกเบี้ยแต่กลับถูกเพื่อนร่วมชาติชาวเวียดนามโกงแชร์เจ้าของร้านเสริมสวยถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่
每次一两百块啊，啊，这个跟会你看，就一下子就几十万就不见了啊，当然我们很难过啊，对不对？很辛辛苦苦每天赚了十几个小时呢。
ผู้เสียหายที่เป็นผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ล้วนอาศัยอยู่ที่เจียอี้ หญิงแซ่เจิ้งท้าวแชร์ชาวเวียดนามได้ตั้งสมาคมให้ความช่วยเหลือมา10 กว่าปีแล้ว แต่เมื่อเร็วๆนี้กลับขาดการติดต่อและทิ้งจดหมายคล้ายจดหมายลาตายไว้ อย่างไรก็ตามแม้แต่เจ้าของร้านขายเนื้อวัวที่เธอทำงานอยู่กับเพื่อนร่วมงานก็ถูกโกงไปหลายแสนเช่นกัน การเล่นแชร์แต่ละรอบลงเงินไม่เท่ากัน 5,000 หรือ 10,000 ซึ่งไม่ใช่แค่ชาวเวียดนามที่เป็นผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่เท่านั้นพ่อค้าแม่ค้าหลายรายในละแวกใกล้เคียงก็เชื่อใจและร่วมวงแชร์ด้วยซึ่งจากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่ามีผู้เสียหายเกือบ100 รายมูลค่าความเสียหายสูงถึง 40-50 ล้านเหรียญไต้หวันโดยผู้เสียหายได้พากันไปแจ้งความที่สถานีตำรวจแล้วทั้งนี้ตำรวจเตือนว่าไม่ให้หลงเชื่อการลงทุนที่มีความเสี่ยงกับมีผลตอบแทนสูงเกินจริงและก่อนลงทุนควรพิจารณาอย่างรอบคอบ
สำนักงานอัยการเขตไทจงจับกุมแรงงานเวียดนาม 3 ราย ฐานลักลอบล่าและจำหน่ายแมวดาว ซึ่งเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองประเภทที่ 1 โดยนำไปขายให้เพื่อนร่วมชาติบริโภคในราคาหลายร้อยจนถึงหลักพัน ทั้งนี้ตำรวจไม่ตัดความเป็นไปได้ว่าการกระทำดังกล่าวอาจเกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมการบริโภคเนื้อแมวของชาวเวียดนามบางกลุ่ม คาดผู้ต้องหาอาจคิดว่าแมวดาวเป็นแมวธรรมดาจึงล่ามาบริโภค ตำรวจเข้าบุคคลพื้นที่ภูเขาในนครไทจงรวบตัวชายแซ่พันแรงงานต่างชาติชาวเวียดนามพร้อมตรวจพบปืนล่าสัตว์ทำเองจำนวน4กระบอกบนรถหลังเดือนเมษายนปีนี้เจ้าที่จับกุมแรงงานต่างชาติ2รายซึ่งทำหน้าที่เร่ขายแมวดาวได้ที่เขตโฮหลีนครไทจงก่อนสืบสวนขยายผลจนสามารถจับกุมชายแซ่พันได้เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาจากการสืบสวนพบว่าเขาไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งมานานกว่า5ปีใช้ชีวิตเร่ร่อนล่าสัตว์เพื่อนำไปขายให้เพื่อนร่วมชาติบริโภคแมวดาวจัดเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองประเภทที่1ซึ่งใกล้จะสูญพันธุ์เจ้าที่ตำรวจสันนิษฐานว่าปกติชายแซ่พันธุ์มักล่าสัตว์ป่าขนาดเล็กเช่นกระรอกบินและกวางผาและไม่ทราบว่าแมวดาวเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองจึงไม่ตัดความเป็นไปได้ว่าผู้ต้องสงสัยอาจเข้าใจผิดคิดว่าแมวดาวเป็นแมวธรรมดาอย่างไรก็ตามเนื่องจากเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายทางเจ้าที่ตำรวจจึงได้ยื่นคำร้องขอให้ศาลสั่งควบคุมตัวซึ่งศาลได้อนุมัติแล้ว เด็กอายุ 14 ปีในไต้หวันสามารถขี่รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าบนท้องถนนได้โดยไม่ต้องสอบใบขับขี่ซึ่งตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนพฤษภาคมปีนี้มีนักเรียนมัธยมในเมืองผิงตงประสบอุบัติเหตุที่เกี่ยวข้องกับรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าถึง 99 คดีซึ่งเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากเมื่อเทียบกับปีที่แล้วประชาชนจึงออกมาเรียกร้องให้กระทรวงคมนาคมเร่งแก้ไขกฎหมายเพื่อกำหนดให้มีการสอบใบขับขี่โดยเร็ว
เดือนกุมภาพันธ์ปีนี้เมืองผิงตงเกิดอุบัติเหตุนักเรียนมัธยมรายหนึ่งขี่จักรยานไฟฟ้าชนเฉี่ยวเข้ากับรถยนต์ขณะที่ปีนี้แค่เดือนมกราคมเดือนเดียวเกิดอุบัติเหตุเกี่ยวกับนักเรียนมัธยมขี่จักรยานไฟฟ้าอย่างน้อย3ครั้ง
希望能够去考驾照啦，就是基本的那个交通常识要有啊，这样是最安全。
จากข้อมูลสถิติของสถานีตำรวจผิงตงพบว่าปีที่แล้วเดือนมกราคมถึงพฤษภาคมมีนักเรียนมัธยมอายุ 14 ปีขึ้นไปขี่จักรยานไฟฟ้าแล้วเกิดอุบัติเหตุถึง 56 คดีขณะที่ช่วงเวลาเดียวกันของปีนี้กลับพุ่งขึ้นเป็น 99 คดีมากกว่าถึง 43 คดีส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บจาก 48 รายเพิ่มเป็น 74 รายจากการวิเคราะห์เบื้องต้นพบว่าสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุคือการเลี้ยวซ้ายโดยไม่ยึดกฎจราจรตามมาด้วยการเหม่อลอยและตื่นตระหนกจักรยานไฟฟ้าไม่จำเป็นต้องมีใบขับขี่และไม่มีแป้นเหยียบแต่ห้ามบรรทุกผู้โดยสารหากต้องการขี่จะต้องทำประกันภัยติดป้ายทะเบียนและมีอายุครบ 14 ปีขึ้นไปนอกจากนี้ยังมีการจำกัดความเร็วไม่เกิน 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงฝ่าฝืนต้องระวังโทษตามกฎหมายการขี่จักรยานไฟฟ้าไม่จำเป็นต้องมีใบขับขี่แต่ต้องสวมหมวกกันน็อกดังนั้นเพื่อการเดินทางที่สะดวกปลอดภัยรัฐบาลจำเป็นต้องออกมาตรการที่ครอบคลุมด้วย
การชุมนุมประท้วงต่อต้านการบุกจับกลุ่มผู้อพยพในลอสแองเจลิสรัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐซึ่งเริ่มขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมากลายเป็นเหตุจลาจลเกินการควบคุมหลังโดนัลด์ทรัมป์ส่งกองกำลังพิทักษ์มาตุภูมิเข้าไปดูแลสถานการณ์จนเกิดการปะทะกับผู้ชุมนุมตามมาส่วนทรัมป์และเกวินนิวซัมผู้ว่าแคลิฟอร์เนียก็เกิดความขัดแย้งกันอย่างรุนแรงล่าสุดกระทรวงกลาโหมสหรัฐประกาศระดมกำลังทหาร700 นายไปยังลอสแองเจลิส
ผู้ประท้วงไม่พอใจอย่างมากต่อปฏิบัติการตรวจค้นแบบจู่โจมของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองและศุลกากรหรือ ICE ของสหรัฐจึงได้จุดไฟเผาแท็กซี่ไร้คนขับขณะที่บางคันก็ถูกพ่นสีจนเละเทะไปทั้งถนน มีผู้ประท้วงต่อต้าน ICE อยู่ทุกหนแห่งการจลาจลในลอสแองเจลิสรัฐแคลิฟอร์เนียทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ด้านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็เริ่มมีปัญหากับนายเกวินนิวซัมผู้ว่าการรัฐแคลิฟอร์เนีย
People that are causing the problem are professional agitators, they're insurrectionists, they're bad people, they should be in jail. Thank you.
ทรัมป์ตอบโต้การประท้วงอย่างแข็งกร้าวโดยได้สั่งการให้กองกำลังพิทักษ์มาตุภูมิรัฐแคลิฟอร์เนีย 2,000 นายเข้าประจำการในลอสแองเจลิส ด้านเพนทากอนก็ยืนยันว่าจะส่งนาวิกโยธินอีก 700 นายไปยังนครลอสแองเจลิส นอกจากนี้ทรัมป์ยังกล่าวสนับสนุนนโยบายควบคุมพรมแดน และจะจับกุมเจ้าหน้าที่ที่ขัดขวางการบังคับใช้กฎหมายด้วย ด้านผู้ว่าการรัฐแคลิฟอร์เนียโต้กลับว่ามาจับกุมผมเลย และสำหรับนาวิกโยธินที่เข้ามาประจำการในลอสแองเจลิส การกระทำนี้แสดงถึงความไม่เป็นอเมริกันอย่างยิ่ง
It was very clear that if raids happened here, that the community was going to respond in a very negative way.
ใจกลางนครลอสแองเจลิสถูกประกาศให้เป็นพื้นที่ชุมนุมที่ผิดกฎหมาย ซึ่งเมื่อนักข่าวถามทรัมป์ว่าจะใช้กฎหมายปราบปรามจลาจลฉบับปีค.ศ. 1807 หรือไม่ ทรัมป์ตอบว่าขึ้นอยู่กับว่ามีการก่อกบฏหรือไม่ ทั้งนี้กฎหมายปราบจลาจลจะอนุญาตให้กองทัพบังคับใช้กฎหมายของรัฐบาลกลางได้ เพื่อปราบปรามการก่อกบฏและขับไล่ผู้รุกราน โดยสหรัฐอเมริกาใช้กฎหมายนี้ครั้งล่าสุดเมื่อปีค.ศ. 1992
พบกับ PTS Focus ไต้หวันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ